โอเคสวัสดีท่านผู้ชมนะครับผมวันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Minecraft ใน Minecraft Lucky Block นะครับผม เออ part นี้เสียงอาจจะไม่ตรงนะครับผมเพราะว่าผมลองใช้ สองโปรแกรมนะครับอืมโปรแกรมแยกเสียงนะ เออมาโอเคเริ่มไปเลย มาด่านแรกของเรานะครับไป นี่กล่องแรกโอ้โหซอมบี้ อะไรวะเฮ้ยเปิดมาก็ซอมบี้เลยเว้ย เปิดมาก็สวยแล้วทุกคน ตกโลกไปไอ้โง่ อย่าเพิ่งมานะครับผม มันเสียงดังไปไปเออ โอ้ร้อนร้อน โอเคมันตายแล้วทุกคนได้ธนูมาหนึ่งอันนะครับ ก็มาอันที่สามนะครับได้อะไรวะ เอออันที่สามได้เป็น ดาบดาบไฟเหรอไม่รู้ เอาอาหารก่อนนะครับทุกคนที่สองอันที่สามอันที่สี่อันที่ห้าและก็อันที่หกครับผม อ่าที่ผมเล่าแบบนี้นะครับ ว่าผมอัดแยกนะครับ เสียงกันเป็นไฟล์หนึ่งนะครับผมจะลองดูว่า มันเสียงชัดไหมนะโอเค ลองอัดเป็นมีม้าเอ้ยมีลาใช่ไหม รู้เอามาทำไมนะครับ นี่เป็นเป็นอะไรวะ ไม่รู้นะครับเดี๋ยวเราดูดาบ น่าจะอันเดิมนี่แหละทุกคน โอ้โหน้ำแข็ง แตกแล้ว โอ้โหน่าจะเจ็บหรือเปล่าไม่รู้นะครับได้ไม้มาแล้วสองอันนะครับ เอออันที่สามมาภาพ ที่สี่มานะครับ โอเคได้มาแล้วอันที่ห้าคือนี้ จะบุกเลยหรือเปล่านะฮะน่าจะบุกเลยก็ได้นะฮะ เหมือนมันจะไม่มีของมันเรานั่นแหละวางบล็อกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด โอเค ไหนละนี่ไง เฮ้ยกอไดมอนด์ว่ะ ยังไงล่ะครับกอไดมอนด์ก็แตกนะครับ ได้มีหก คืออะไรวะ โอ้คลิกขวามันจะเป็นไฟ อย่างนั้นเลยโอเค ไม่เป็นไรครับทุกคน นั้นมีคนตรงคนหนึ่งนะฮะ นี่ เป็นน้ำแข็งไปแล้ว ต่อบล็อกต่อบล็อกต่อบล็อก มันไปแล้วทุกคน ไม่ กลับมาก่อน ถึงอู้ถึงครับผม ว่าจะไม่ถึงกันแล้ว ไม่เป็นไรเราตรงนี้ได้โล่มาครับผมเอ้ยได้โล่แล้ว มาน่าจะง่ายมากหรือเปล่า อุ้ยไฟแท่งไฟไม่เอาไม่เอาอย่า อย่าคิดจะมาจะปะจะปะใจไม่ได้กินผมหรอกผมบอกเลย ผมคือเทพ เทพที่ไม่เคยชนะเลย นี่คือกูยิงไม่ได้ด้วยนะ อะโจะอะเจอะเจอะ อย่ามาอย่าเพิ่งมา ผมก็มีเหมือนกันแหละเออ เรากินอาหารกันโอเคกินเสร็จแล้ว ธนูธนู ลูกธนูเบิดบ่มันขึ้นยิงมาได้โอ้ไม่มีโล่ ตรงนี้นะครับ เตรียมไว้ เปิดมาปุ๊บกด ตายโล่เลยครับพี่น้อง ตัวไหน ตัวล่าง โอ้ย ทุกคนกูคือโง่แท้
ไปดีนะจากนี้คงจะได้พักทำทั้งชีวิตให้ฉันมาตลอด
ไป ป้าบก๊อกแรกได้เป็น pickaxe นะครับเฮ้ย มีบล็อก มีน้ำยา speed แบบ โอ้โหโคตร speed แปดร้อยอันที่สาม เป็นอะไรไม่รู้อันที่สี่เป็นอะไร เป็นชุดเกราะอันที่ห้าล่ะ เป็นไก่โอ้ยไก่ เอา diamond กันทุกคนเออ ได้สองเม็ดละ เอาเกาะ เฮ้ยดาบผมดาบผมโอ้ เอาไปยังกันเอาเอาเอา เอาเอาโอ้โหเว้ยแมปที่สองก็แตก มาเอาด้านบนก่อน โอ้ไม่ได้วะเอาด้านล่างก็ได้โอเค จะเป็นอะไรไม่รู้แล้วก็ตรงนี้ อุ้ยแคคตัสตกใจเว้ยปรับ มันคืออะไรวะ มันให้ทำอะไร จากเดี๋ยวไม่รู้ เอาไม่เป็นนะครับมาเราขึ้นมาด้านบนก่อนทุกคน มันจะมีตรงนี้หนึ่งอัน นี่เรามาโชว์โง่ใน เอ่อ lucky block อย่างนั้นเลย เออกางเกงเสื้อหมวกโอเค ด้านล่างมีอีกใช่ไหมนี่ไง มาหนึ่งอัน ลูกดอกธนูครับทุกคน เป็นอะไรไม่รู้นะ ตรงนี้มีสลามนี่ธนู นี่น่าจะเป็น อะไรวะเขาเขาเอ่นไหม มันจะเป็นเอาไว้พุ่งพุ่งไปเกาะกลางเกาะกลางมาใช่ แล้วกูโดดลงมาทำไมเนี่ยโต อ่ะเราจะพุ่งไปเลยทุกคนเราจะไม่รอช้านะครับ คือมันก่อนนี้มันไปแล้วกลางไปกลางแล้วก่อนเนี่ย ก่อนนั้นยังไม่ น่าจะยังไม่มีอะไรมั้ง ไป ปิ้ว อะโจเออ มันอยู่ไหนอยู่ด้านล่างใช่ไหม อืมน้องสลามไปแล้ว อันนี้ ได้ดาบอ่ะ เลยเลย ตายไป ตายไป โอเคตายไปหนึ่งครับผม ไอ้อย่างนี้มันเอาของอย่างมาโอ้ของอย่างราวเลยทุกคน มา ขึ้นมาตรงนี้นะครับ โอ้ยิงยังไม่ได้อีกโอ้ผมก็ช้านานเกิน ทุกคนผมคาบของไม่ได้เฮ้ย แป๊บนึงนะผมขอคาบอาหารเนี่ยอาหารหมด เออ คาบอาหารหน่อยโอเคได้อาหารมาแล้วทุกคน โอ้เสียงสลามอย่างเยอะเลยวะ ในตอนนี้ธนูเราพร้อมแล้วทุกคนไปตรงนั้นเลย ปึ๊บ เออจะใจเกือบเมียนตก ทุกคนเกือบตกว่ะ มันจะมีคนมาตรงนี้คนนึงใช่ไหม ไปตรงนั้นแล้วไปตรงนั้นแล้วทุกคน ตามครับผมจังหวะนี้ ตกลงไปตกลงไป ตรงนี้น่าจะมีตัวหนึ่งนี่ไง เฮ้ย เฮ้ยทุกคนมันไม่ตาย โอเคนะทุกคนคือแบบ part นี้ก็แพ้อีกแล้วนะครับโอเคไว้เจอกันคลิปหน้าไปแล้ว